สองจุดแปด LTZ โฟร์ Wheel ไมล์แค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับฝนที่ศูนย์รถรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะ วันนี้พามาแนะนำนะคะ รถเจ็ดที่นั่งค่ะ แบรนด์เชฟโรเลตค่ะ คันนี้นะคะที่ฝนได้มาเป็น CHEVROLET TRAILBLAZER สองจุดแปด LTZ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ สี่ ดับเบิลยู ดี ปีจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ค่ะ ตัวนี้นะคะ รถปีผลิตปี สองพันสิบสี่ ค่ะ มาด้วยสีขาวนะคะ ตัวนี้ราคาตอนออกเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านนะคะสำหรับตัว โฟร์ Wheel คันนี้ ตอนนี้นะคะหายไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาพิเศษฝนฝากไว้ใต้โพสต์นะคะสำหรับคันนี้มีสเปคแล้วก็ออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คันนี้เราได้มารถที่ลูกค้าดูอยู่นะคะ เจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกเรียบร้อยมากค่ะสำหรับรถที่อยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน กิโลนะคะ เบาะนี่ตึงเปี้ยเลยค่ะ ส่วนภายนอกนะคะ ตกแต่งให้นะคะ สเกิร์ตรอบคันทั้งบันไดข้างสปอยเลอร์หลัง เป็นชุดแต่งที่ลูกค้าคนเดิมแต่งมาให้เรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าสองชั้นนะคะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ โบไทสีทองจากเชฟโรเลตค่ะ ชุดสเกิร์ตรอบคันที่ฝนแจ้งไปเมื่อสักครู่ แล้วก็มาพร้อมตกแต่ง ไฟสปอตไลท์คู่หน้าให้ดูดุดันขึ้นค่ะ สำหรับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมพร้อมด้วยไฟเลี้ยวพับและปรับไฟฟ้าค่ะ มือเปิดนะคะ สีเดียวกับตัวรถพร้อมตกแต่งโครเมียม กันแมลงทั้งสี่ด้านค่ะ ราวแหลกหลังคา ส่วนของด้านหลังมาพร้อมด้วยสปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี โลโก้นะคะ เชฟโรเลตนะคะ มือเปิดแบบโครเมียมค่ะสำหรับฝาท้าย เดี๋ยวเรามาชมส่วนของด้านหลังนะคะ เบาะพับได้นะคะ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ลูกค้าที่ท่านใดที่ต้องการเก็บสัมภาระมากขึ้นก็สามารถพับเก็บนะคะ ในความเรียบก็จะประมาณนี้ เป็นรถ ครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่ราคานะคะ ไม่สูงมากนะคะ แล้วพร้อมด้วยตัวถังที่แข็งแรงเครื่องยนต์ที่ดูแลง่ายตัวนี้ของเชฟโรเลตก็คือเครื่องยนต์ สองจุดแปด Duramax นะคะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนด้านในกัน มาค่ะ ด้านในก็จะเป็นโทนสีครีมทั้งคันนะคะ เบาะหนังแท้นะคะ เดิมจากโรงงานเบาะสามแถวนะคะ ตัวนี้สำหรับคนขับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ภายในเป็นระบบกระจกไฟฟ้าทั้งคัน พวงมาลัยด้านขวามี cruise control นะคะ ด้านซ้ายเป็นพวงมาลัยพวงมาลัย multifunction ค่ะ เครื่องเสียงนะคะ เดิมจากของ จี เอ็ม มาเลยนะคะ เป็นวิทยุเครื่องเสียงเดิมค่ะ ตัวนี้ Air Auto นะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ พร้อมด้วยตัวปรับนะคะ โฟร์ Wheel Drive ค่ะ เดี๋ยวฝนถ่ายให้ชมภายในชัดๆนะคะ ว่ารถคันนี้เรียบร้อยมากนะคะ เลขไมล์ที่ได้มาเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะคะ
ล่าสุดก็กำลังเปลี่ยนเข้าแยกแครายตอนนี้ต่อเนื่องถึงทางด้านของบางเขน
เลขไมล์ฝนได้มาอยู่ที่สี่หมื่นสองพันกิโลค่ะ
ตอนนี้หนาแน่นเลยครับถนนสุขาตลอดถึงเลี่ยงไปตลอดเส้นทางนะครับเราดูทางด้านแจ้งวัฒนะดูจากการไม่
ส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด Duramax ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ดีเซล บี ห้า ค่ะ ตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหกเก้า กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ รถยนต์ของเรานะคะ รับประกันนะคะ ผ่านการตรวจเช็คนะคะ Inspection Test นะคะ จากบริษัทวันทูคาค่ะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ ในส่วนของเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ โปรโมชั่นนะคะสำหรับเชฟโรเลตนะคะ ได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า ค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถกู้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขึ้นอยู่กับเครดิตแล้วก็เอกสารของลูกค้านะคะ ลูกค้าอายุงานน้อยนะคะ ก็สามารถซื้อได้ค่ะ อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการมาทดลองขับด้วยตัวเองนะคะ โทรหาฝนน้องหนิงพี่นิกนะคะ เบอร์โทรใต้โพสต์นี้นะคะ เราเปิดบริการทุกวันนะคะ สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มทุกวันค่ะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ